I share a home. I found a love.
สภาพดอกแป๊บเดียว แคนดี้แกะซะ ดู ดังนั้นเก็บค่ะ ไปเดินถนนคนเดินกันนะคะ เราสามารถมาจอดรถกันได้ที่วัดมงคลนิมิตรค่ะ
นู่นพระไปกัน
พระสวดอยู่ค่ะ ต้องทำยังไงคะ พระสวดอยู่ สาธุ โอเคปะ
หนูอยากไปดู
ไม่ได้ค่ะ พระสวดเขาไม่ให้เด็กเข้านะคะ ไว้วันหลังเราค่อยมานะคะ อยู่หน้าซอยโรมานีนะคะ เราข้ามถนนมาจากวัดอะไรนะ มงคลนิมิตร ที่เราจอดรถแล้วเรากำลังจะเดินเข้าซอยไป
ลอยไปไหนอะ
เราต้องวัด อ่า ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าซอยโรมานีนะคะ
อ้าวดอกไม้อะ
นี่อะไรคะ
ที่มันดอกไม้แต่ว่า
ดอกไม้เหรอคะ
แต่ว่ามันไม่มีคน
ไม่มีคน แล้วลูกอยากทำอะไรเหรอคะ
ลูกอยากเข้าไปในรถ
เขาน่าจะให้ถ่ายรูปได้มั้ง แต่ดีหมามีว่า เพราะเขามีทิปบ็อกอยู่ตรงเนี้ย ลูกอยากขึ้นเหรอคะ
ลูกอยากขึ้น
อึบ
เอฟเอฟชิป
อ่า นั้นลูกหันมา ชูสองนิ้วให้แดดดีสิ <laughs>
น่าอยู่จัง
น่าอยู่จัง ไป
หนูอยากไป
เรามาเดินตลาดเนาะ เราก็เลยแบบถอดหน้ากากไม่ได้ เขาจะขายพวกหอย พวงกุญแจหอย แล้วก็มีน่าจะมีไข่มุก เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ยร้านนี้เขาขายหอย
ไข่มุก
แคนดี้รู้จักหอยไหมคะ
รู้จัก
ไม่เล่นนะคะ เราดูเฉยๆค่ะ
นี่มันเหมือนลายลายเลยค่ะ
ลายลายอะไรล่ะคะ อันนี้คือเรียกว่าลายอะไรอะลูก
ลายหอย
ลายหอย เคยเห็นไหมหอยใหญ่ขนาดนี้ดูสิ
นี่มันแครอทเลยอะคะ
เห็นไหมเท่ามือแบบนี้เลย
หนูก็ด้วย
อุ้งมือ เหมือนแครอทเนาะ
นี่
อันไหนคือเหมือนแครอทคะ
นี่ค่ะ
โอ้โห แครอทหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอคะ อืม ที่แคนดี้ใส่ได้บ้างนะ
อันนี้
อุ้ย
ทานให้ทำ
เราก็เดินต่อใช่ไหมคะ
ใช่เดินไม่หยุด
แต่การให้แคนดี้อยู่ทางนี้ดีกว่า เพราะว่าคนจะน้อยกว่า แล้วนี่ของใครเนี่ย ชุดใคร
ชุดหนู
แป๊บเดียวเลยได้ของแล้ว
ไปกินข้าวดีกว่า
หิวแล้วเหรอคะ แคทใช่ไหมคะ ไหนไปดูสิ
เห็นไหมมองไหมดู เสือพี่เสือลูก
โอ้ย
นอนในกล่อง
ชอบนอนในกล่องเหรอคะ
อ๋อมันชอบตั้งแต่เล็กนั่นแหละ ให้นอนตั้งแต่เล็ก
อ๋อ
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อกรุงเทพ
ค่ะ
คนภูเก็ตยินดีต้อนรับ
สวัสดีด้วยค่ะ
คอยดู
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คอยดูสิ
ไปดีกว่า
จ้าบ๊ายบายโชคดีนะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ หุยอันนี้ร้านนี้ก็มีนะผ้ามัดย้อม แต่อันนี้น่าจะเป็นแบบผู้ใหญ่ บรรยากาศวันนี้ก็น่าจะคึกคืนประมาณนึงนะคะ เพราะว่าถนนคนเดินเปิดแล้ว แต่ดีถนนคนเดินเขาเปิดได้กี่อาทิตย์แล้วนะ
นี่อาทิตย์ที่สองแล้ว
อาทิตย์ที่สอง โอเค แต่วันนี้แบบ เขาเรียกอะไรนะ ฝนตกแบบครึ่งวันแล้วอะเพิ่งหยุด แคนดี้ดูสนุกนะคะวันนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ล่าเริงล่าเริงใช่ไหมคะ
ขนาดนี้แล้ว ไม่ได้ถุง
ถุงโอ้ยเห่อะ เห่อชุดตัวเอง มาได้ตลอดเลยเนี่ย ว้าวถึงแล้วถนนคนเดิน คนเยอะคนเยอะคึกคืนคึกคืน เดี๋ยวเรามาชมดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้าง หุยแดดดีเสื้อพ่อแม่ลูกอ่ะ มีหลายไซส์นะคะ ดูรวมๆก่อนเนอะถ้าเราอยากได้อะไรเดี๋ยวเราค่อยวกกลับมาซื้อ เพราะเราก็เพิ่งเข้ามาในนี้เอง อุ๊ยอันนี้มีสิ่งประดิษฐ์อะเนาะ
อะไรครับ
เป็นตัวจิ๋ว
ของฝากอากงโจมามาร้านของฝากอากงอยู่ไหน
ๆอันนี้คืออะไรคะ เครื่องบินหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่จับค่ะ ดูได้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวค่ะ
น้องอยากซื้อนะน้องนะ
<laughs>
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเดินวนก่อนเนาะ แล้วถ้าอยากได้ค่อยกลับมาซื้อ
อ่า เดี๋ยวมานะเดี๋ยวตาลอยอย่างนี้นะ
<laughs> อ๋อ ของมากมายเลย นี่เป็นครั้งแรกของแคนดี้ที่แบบมาเดินถนนคนเดิน ตอนนั้นแคนดี้มาตอนประมาณสักหกเดือนอะ ยังไม่รู้เรื่องยังแบบอุ้มแล้วหลับเดินแล้วหลับอยู่เลย อุ้ยแต่ดีร้านนี้ก็มีเนี่ย บรรยากาศยามค่ำคืนแสงไฟ กับถนนสายเก่า อันนี้เป็นโซนแบบโซนเก่านะคะ ตึกก็จะแบบสวยๆ Elephant มีกี่สีคะเนี่ย หลายสีเลยใช่ไหม elephant อ่ะ
มันจะมีตัวใหญ่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวมามีมามีถือให้ดีกว่า ลูกจะได้ใช้มือ เกิดเป็นอะไรคะ อ๋อ เขาทำเป็นช้าง เราก็ไม่เข้าใจว่าเขากำลังทำอะไร
สวัสดีค่ะ ชอบช้างเหรอคะ จับดูได้นะลูก
แตะแตะพอนะ หอยครกซีฟู้ด
ซีฟู้ดจ้า
อุ้ย เจอตุ๊กตาเหรอคะ อยากได้เหรอ อยากได้ตัวไหน มีหลายตัวมากเลยนะ
หนูอยากเอาตัวนี้ค่ะ
ช้างเหรอ
ตัวฉันคงหมดสิ้นกัน
อุ้ยมีเพลงด้วย เปียกอะ
ความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน
นั่งหน้าไหม
เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานเธอต่อเติมความสำคัญฉันได้ เพราะเพียงความอบอุ่นจากเธอไม่นานจะต่อเติมความสัมพันธ์ฉันได้
พาแคนดี้มานั่งฟังเพลง ที่ถนนคนเดินใช่ไหมคะ ลูกกำลังฟังเพลงอยู่เนาะ ชอบไหม
You don't know, babe, when you hold me
ได้บรรยากาศ นะคะ
and kiss me slowly,
ถนนคนเดิน
it's the sweetest thing, and it don't change. If I had it my way, you would know that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me and give it all?
แดดดีฟังเพลงไหมคะ
I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow. No matter.
เฮ้ยแคนดี้มีต้นไม้
You're the water on stop in the desert. You're the Tylenol I take when my head hurts.
อุ๊ย อันนี้ คือคือตัวอะไรอะคะ
You sing
อันนี้คือตัวอะไร
all my life.
อุ้ยหรือว่าสนใจตัวนี้ใช่ไหม เป็นแมวขวักเหรอคะ
Just wanna see how beautiful you are. You know that I see it.
เฮ้ยปลากัด
I know you're a star.
ปลากัดภูเก็ต
Where you go, I follow. No matter how far.
เคยเห็นไหมเคยเห็นปลาไหมเป็นสีสีอะ
Life is a movie. Oh, you're the star.
ปลากัด
You're the best part.
อุ้ยแคนดี้แคนดี้กำลังเต้นเลียนแบบปลาเหรอคะ ปลาว่ายยังไงคะทำท่ายังไง อุ้ยอย่างนี้เหรอ
If you love me, won't you?
ไป
If you love me, won't you say something?
ยังว่ายอยู่ ยังว่ายไม่เลิก
If you love me, won't you? Love me, won't you? If you love me, won't you say something? If you love me, won't you?
แล้วอยู่กับปลาไหม
Won't you? If you love me, won't you say something?
โอ้ โอ้ไปเร็วเร็ว
Love me, won't you?
เร็วเร็วไปดู ไดโนเสาร์กัน
Love me, won't you?
อุ้ยอุ้ยไดโนเสาร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหนจับได้นะจับได้ <laughs> แคนดี้งงว่าตัวอะไร โอเคเฮ้ยเขาไปไหนแล้วเฮ้ยเขาตามไดโนเสาร์
For the fortune. Some people live just for the fame.
ตามไดโนเสาร์ไปไหม
Some people live for the power.
แคนดี้สงสัย
Some people live for everything.
แคนดี้ตามไดโนเสาร์ไปแล้ว อะไรนะคะ ลูกตามตามไดโนเสาร์เหรอ <laughs> เดี๋ยวลาเขาก่อนเนาะเขามีธุระเนาะ เขาถามว่าไดโนเสาร์ไปไหน เขาเลยวิ่งตาม หุย แคนดี้
กระเป๋าก็มีนะคะ
อัน อันนี้ดาบอันเท่าไหร่อะคะ
ดาบถ้าเป็นแบบมีไฟร้อยเดียว ถ้าเป็นธรรมดานั้นสามสิบบาทค่ะ มันจะมีแบบมีไฟด้วย
มันดาบอะไรคะ
ดาบอะไรคะ
เป็นดาบไฟ
อ๋อ ธรรมดาก็พอมั้งเราอะเอาสีอะไรเอ่ย
เอาสีนี้
เอาน้ำเงินหรือแดง blue หรือ red คะ
อ๋อ
อ๋อ แคนดี้หามานานมากกับดาบ ปกติแคนดี้มีชุดคานาโอะแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่มีดาบใช่ไหม ตกลงเอาสีไหนนะ สีนี้หรือสีนี้
สีนี้
สีนี้ ภาพวาดเหรอคะ ไม่จับนะคะ ดูเฉยๆนะคะ หุย เข็มแบบ ดู ดูลุงเขาทำอะไรอยู่นะคะ เขากำลังวาดรูปอยู่เนาะ
วันรู้ไหมครับ
<laughs> แคนดี้เคยเห็นข้าวเกรียบนี้ไหม
ใหม่กันเลยค่ะ
เคยทานไหมคะ
ร้อนๆได้จ้าสวัสดีค่ะ
ขายยังไงอะคะ
ถุงละสามสิบบาทจ้า
สามสิบบาท
เราเก็บมาหวานใหม่กรอบร้อนใหม่ๆกันเลยจ้า
โอ้
ร้อนๆกันได้เลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
เอาถุงหนึ่งค่ะ อันนี้หม่ามีเคยกินตอนเด็กๆนะเนี่ย เดี๋ยวหม่ามีซื้อซื้อให้แคนดี้ชิม โอเคไหมคะ อืมชอบแอปเปิล แต่คนเยอะไปหน่อย แอปเปิล หุ้ย ไดโนเสาร์อยู่นี่แล้วนะ <laughs> กลัวเหรอ สวัสดี <laughs> ไหนจับเขาได้นะ
จะกลับแล้วเหรอคะ
จับเขาได้แล้วนะ ไปค่ะ คือกลัวเขาเหมือนกันนะ แต่ก็วิ่งตามเขา ตายละแคนดี้ อุ้ย ไดโนเสาร์ คือเขาเก็บเหมือนเราเลย <laughs> หมามีนี่อยู่ภูเก็ตมาประมาณสี่เดือนละ วันนี้แบบหมามีเดินเหมือนมาเดินแถวเนี้ยบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่คึกคืนที่สุดที่หมามีอยู่มาสี่ห้าเดือน อ่า จริงๆอยากให้แบบภูเก็ตกลับมาคึกคืนแบบนี้นะ สงสารแบบ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือโรงแรม ถ้าแบบเป็นอย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ย น่าจะฟื้นนะคะ เศรษฐกิจ สีเนี่ยรูปหัวใจ นี่เสื้อเหมือนที่เราทำมาเลย ที่ตอนไปอินทราฟาร์มเป็นรูปหัวใจ มามีขอเลือกเสื้อแบบหนึ่งนะ ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วย ถ้าใครแบบเดินเดินอยู่อยากทานกาแฟก็เข้ามาทานได้นะคะ แต่ดีตรงนี้มีวงดนตรีด้วย ไปดูกัน หุ้ยฝรั่งปะเนี่ย ตอนแรกมามีคิดว่าแบบเป็นฝรั่ง แต่ไม่ใช่เป็นคนไทยนี่แหละ <laughs> ร้อง ดูสนุกมาก เต้นไหมลูก เต้นไหมอะ เต้นไหมเต้น เต้นไหม
And still the voices got in my mind. We you up in the middle of the night, so they them say, welcome to the Hotel California.
อันนี้ก็จะเป็น พวกลูกปัดสร้อยข้อมือนะคะ เป็นชาม ที่วาดลวดลายในชาม เฮ้ยอันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ อันนี้ไม่ได้นะ เป็นแบบเอากระดาษมาทำเป็นรูป รูปร่างต่างๆ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาช้างใช่ไหมคะแคนดี้ เราเดินมาสักพักเราก็เริ่มหิวแล้วอะ เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินแล้วนะเนี่ยแบบนี้ เราจะกินที่นี่หรือว่าแบบเราจะซื้ออะไรนอบแนบนอบแนบกินที่นี่หรือว่าเราจะไปกินที่ร้านดีอะ
ก็ดูก่อนว่ามันมีอะไร กินบ้างเนี่ย ยังไม่เห็นมีกินแบบจริงจังวะ
เออเหมือนเหมือนของกินมันมันน้อยอะที่เนี่ย แต่ปกติเมื่อก่อนมันเยอะมากเลยนะ ใช่หุยตรงนั้นมันโซนอาหารแต่ดี ที่เราเดินมันไม่ใช่โซนอาหารไง มันก็เลยไม่มีอาหาร ไป ถึงโซนอาหารแล้วทุกคน น้ำตาลสดหรือลูกชุบ เอาลูกชุบไหมคะ เอาไหมคะ อ่าไม่เอาเหรอคะ เห็นทุกทีลูกชอบทานอ่ะ วันนี้ไม่ทานเหรอ ไม่ทานอ่ะ ถ้างั้นไม่ทานไปร้านถัดไปเลยค่ะ ขนมโตเกียวบ้าบิ่น
สวัสดีค่ะ
มีไส้ มีไส้เผือกไหมคะ
ไส้เผือกไม่มีค่ะวันนี้
อ๋อ
หนูขอชิมได้
พอดีซื้อมาแล้วมันเป็นไอ้นั่นหมดก็เลยไม่ได้นั่น
หนูชิมได้ไหมคะ
ค่ะ
หนูชิมได้ไหมคะ
เนี่ย
หนูชิมได้เดี๋ยวแป๊บนึงหม่ามีสั่งให้ก็ได้นะ
ปุ๊บ
มีไข่นกกระทาใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นไข่ใส่มะเขือเทศค่ะซอสมะเขือเทศ
ยังว่าพี่เดินแซงแซงม้าไปฮะ
อ่ะพี่ชิมดีค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้านชานมไข่มุก อ่า อันนี้คือขนมจี้จ้อ จี้จ้อ อันนี้เรียกอะไรว่าอะไรอ่ะ <laughs> ขนมที่โรยน้ำตาลอ่ะ ที่เป็นข้าวพอง อีแตนใช่อีแตน
อันนี้ก็ข้าวปะ ข้าวแตนไม่ใช่เหรอ
อ้าวข้าวแตน <laughs> ข้าวแตนไม่ใช่อีแตน อุ้ยเขามีแบบดนตรีหลายจุดมากอ่ะ ตรงนี้เขากำลังเซตเครื่องเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีดนตรีจุดนี้อีก ที่เราเห็นก็ประมาณ จุดนี้เป็นจุดที่สามแล้ว ไป ตอนนี้เหมือนแคนดี้เริ่มเบื่อแล้วอะ มามีว่าเราเดินนานเกินไป วันนี้คนเยอะมากเลยอะ หนูอยากจะไปทานข้าวแล้ว
หนูอยากกินไก่แล้
อะไรนะคะ
วหนูอยากกินไก่อ่ะ
หนูอยากกินไก่แล้ว หิวแล้วเนาะ
หนูอยากกินไข่ที่ไม่เผ็ดเผ็ด
อ๋อ มามีว่าเราเดินแบบเดินเยอะอะ เดินไกลแล้วแคนดี้ก็แบบหิวข้าว ก็เลยแบบงองแงอยากจะไปทานข้าวแล้ว โอเคงั้นเราไปทานข้าวกันดีกว่าเนาะจ้ะ ไปเราไปทานข้าวกัน เออ มามีกับแคนดี้ต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ถ้าชอบเราสองคน
กดไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
ที่ช่อง
มี๊กับดี้นะคะ
วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย